เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยพื้นที่กว้างขวางเลย มีสนามหญ้ามีพื้นที่ว่างเอาไว้ทำประโยชน์ได้เยอะจะจัดสวนหย่อม จะปลูกต้นไม้ผลไม้ได้สบายเลยทีเดียวครับแปลงนี้ ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่นะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลย หรืออาจจะทาสีรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ครับ แต่สภาพตอนนี้ยังดีครับพร้อมอยู่นี่ครับ มี2ห้องนอนครับ3ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องนั่งเล่น มีเหลือเนื้อที่รอบบ้านอีกเยอะทำประโยชน์ได้อีกเยอะ ใกล้ตลาดนะครับ ใกล้โรงเรียน ใกล้มอเตอร์เวย์ เดินทางสะดวกสบาย ตัวบ้านก็สวยพร้อมอยู่ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีเพื่อนบ้านมีหมู่บ้านครับ อยู่ในแหล่งชุมชน แต่ไม่แออัดนะครับ พื้นที่ว่างเหลือเยอะเลยทีเดียว แปลงนี้อยู่พัทยาห้วยใหญ่นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวบนพื้นที่ 125 ตารางวา กว้างขวางตามรูปนี้เลยนะครับ 2,900,000 บาทครับ ค่าโอนก็ 50-50 กับเจ้าของนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลก็ติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ